เติมเกมราคาถูกต้องที่ OverTopup ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลง โปรดติดต่อสอบถามได้ที่ Line หรือ Facebook โดยตรง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง Critical Rate และ Critical Damage ว่าเท่าไหร่ดีนะครับเท่าไหร่ถึงจะดีสัดส่วนเป็นยังไงอะไรนะครับ ก่อนอื่น จะแจ้งให้ทราบนิดหนึ่งว่าเกมนี้ไม่มี Critical Cap นะครับไม่มี Critical Cap ก็คือว่าถ้าคุณดันค่า Critical Rate ของคุณให้เป็น 100% ขึ้นไปเมื่อไหร่ คุณจะตีติดคริ 100% ตลอดเวลานะครับ การตีติดครินี้คือทำได้ทุกอย่างตั้งแต่ตีธรรมดาใช้สกิล E ใช้สกิล Q ติดคริได้หมดนะครับ แล้วก็ ผมจะให้ข้อมูลแบบง่ายๆนะครับไม่ คำว่าง่ายๆก็คือว่า ดูที่นี่ครับ Critical อัตราคริอยู่ที่ 49 นะ อนุมานว่าเป็น 50 ถ้าอัตราคริของคุณอยู่ที่ 50 ความหมายของมันก็คือเมื่อตี 1 ครั้ง นะครับมีโอกาส 50% ที่จะคริหรือไม่คริ ถ้าคุณตี 10 ครั้ง ก็ให้ประมาณว่ามีโอกาสติดคริ 5 ครั้ง มีโอกาสไม่ติดคริ 5 ครั้ง ก็คือ 50% ให้คิดแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่า ในความเป็นจริงในความเป็นจริงเนี่ย ถ้าคุณตีกิติ critical 50 ครั้ง มันจะมีโอกาสที่คุณตีไป 4 5 6 7 8 9 ครั้ง แล้วไม่ติดคริเลยก็มีนะครับ อันนี้ให้เข้าใจว่าแบบนี้แล้วกันนะ แต่ว่า ไม่ต้องไปสนใจมากหรอกครับ เอาเป็นว่าเป็นความรู้ประดับสมองไว้แล้วเฉยว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นอ่ะมันมีตราบใดที่มันไม่ใช่ 100% มันมีโอกาสตีไม่ติดคริติดต่อกันต่อเนื่องหลายๆช็อตเป็นไปได้ครับ ดังนั้นเรามาดูกันก่อนว่าถ้า มาตรฐานละกัน ถ้าคุณมี critical rate 50 นะครับ แล้ว critical damage 100 เนี่ย มันจะทำ damage ได้ประมาณเท่าไหร่ เอา notepad ขึ้นมานะครับ ผมจะกำหนดตัวแปรแรกก็คือพลังโจมตี โจมตีให้คิดไว้ที่ 100% ให้ monster ไม่มี defense โจมตี 100 monster ไม่มี defense แสดงว่าถ้าคุณเคาะไป 1 ที มันก็จะต้องได้พลังโจมตี 100 นะครับ คิดง่ายๆเลย ถ้าคุณมีคริ 50% นะครับ แล้วก็คริ damage 100% ดังนั้น ถ้าคุณตีไม่ติดคริ คุณก็จะได้โจมตี 100 นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าไม่ครินะ ไม่คริ นะแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณโจมตีติดคริ คุณก็จะได้พลังโจมตีอยู่ที่ 200 เพราะมันคือ cri damage 100% นะครับ จะเป็นอย่างนี้ เมื่อเราเอามาคำนวณก็จะพบว่า คริ 50% ก็จะไม่ติดคริ 100 จำนวน 50 ครั้ง แน่นอนว่าติดคริ200 ก็จะเป็นจำนวน 50 ครั้ง เราก็มาดู damage รวมนะครับ damage รวมนี้จะได้ 5,000 damage รวมตรงนี้จะได้ 10,000 รวมนะครับ รวมมันจะได้ทั้งหมด 15,000 เมื่อคุณเคาะไป 100 ครั้งนะครับ อันนี้เราอย่างที่บอกเราคิดแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องให้มันวุ่นวายเยอะ ก็คือ cri 50% ก็โอกาสติด 50% แค่นั้นเองนะดังนั้นถ้าเกิดว่าเรา fix พลังโจมตีไว้ 100 เนี่ยแล้วค่า cri เราเปลี่ยน ค่า cri damage เปลี่ยน มันจะเป็นยังไงสมมตินะครับ เราเปลี่ยนใหม่เป็น cri 60% ผมจะเวลาผมคำนวณเนี่ยเวลาแจ้งไว้ก่อนเวลาผมคำนวณ ผมจะคำนวณว่าถ้าค่าหนึ่งเพิ่มค่าหนึ่งต้องลดก็คือผลรวมอะครับ ผลรวมอะผมจะดูที่ผลรวมด้วย ผลรวมของ cri กับ cri damage รวมกันมันคือ 150 นะครับ ผลรวม 150 ดังนั้นถ้าเกิดว่าผมจะเพิ่ม cri เป็น 60 cri damage ผมก็ต้องเหลือ 90 นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะทีนี้ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ปั๊บ ไม่ cri โจมตี100จำนวนก็จะเป็น 40 ครั้งละก็จะเป็น 4,000 ใช่ไหมครับ ติด cri คราวนี้มันจะไม่ 200 แล้ว มันเหลือ 90 นะครับ มันจะได้เวลาคุณติด cri คุณจะได้ damage 190 แต่ว่ามันจะเป็น 60 ครั้งนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ 60 ครั้ง แล้วก็เอา 190 นะครับ คูณด้วย 60 มันจะเป็น 11,400 1,400 เสร็จแล้วเราก็เอาตัวเนี้ยนะครับ มาบวกกัน 11,400 กับ 4,000 เนี่ยมาบวกกัน มันจะได้ 15,400 นะครับ นี่ไงดังนั้น cri มากกว่านะครับ critical มากกว่า max cri damage จะลดลง โดยรวมแล้วเราจะทำ damage ได้ต่อเนื่องมากกว่านะครับ โดยมันจะเสถียรกว่า มีค่ามากกว่า แล้วไอ้ cri 50 กับ100เนี่ย กับ100เนี่ยมันดียังไงนะครับ มันดีตรงที่ว่าเวลาตีติด cri แล้วตัวเลขมันสวย ตัวเลขมันแรงนะครับ ตัวเลขมันจะแรง มันจะดูหวือหวา cap damage โชว์ได้ แต่ว่าในความเป็นจริงเวลา gameplay จริงๆเนี่ย ถ้าคุณเอา damage เฉลี่ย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 เสถียรเสถียรเนี่ย ไอ้พวก cri damage cri เยอะๆนะครับ cri เยอะๆ แล้ว cri damage ลดลงสักหน่อย ไม่ได้ลดมากนะ ลดลงสักหน่อย ประมาณว่าให้มันใกล้ๆกันอ่ะ มันจะแสดงประสิทธิภาพได้มากกว่าครับ ดูจากตารางนะครับ ดูจากตาราง นี่คือตาราง มันใหญ่ขึ้นไหมเนี่ย ดูจากตารางนะครับนี่ อันนี้ทำไว้ ที่พลังโจมตี 100 นะครับ cri rate 50 นะครับ cri damage 100 ผลรวมมันจะเป็น 15,000 นะครับ แล้วถ้าเราลดลงตึ๊ดๆๆแล้วก็เพิ่ม cri rate ลด cri dam เรื่อยๆนะครับ จะเห็นว่ามันจะ ได้ค่าที่สูงขึ้นเรื่อยๆ จนมันจะมีค่าที่มากที่สุดจะเป็น 75 กับ 75 ครับ นี่ ก็คือ cri rate 75 กับ cri damage 75 ตัวนี้ มันจะได้ตัวเลขที่มากที่สุดนะครับ พูดง่ายก็คือว่าถ้าคุณ fix 50 หรือ 100 เนี่ย แล้วคุณดันมาเป็น 75 75 มันจะได้ผลรวมดีสุดนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าพลังโจมตีในปึ้งแรกเนี่ย มันจะสู้ cri damage เยอะๆไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ แน่นอนว่าตารางนะครับ ตารางก็ ยังมีตารางเพิ่มอีกนะครับ อย่างเช่นตารางนี้ ตารางนี้ก็คือ test นะครับ test ที่ cri rate 50 กับ cri damage 200 ก็คือค่าที่หลาย ๆ ท่านนิยมกันนะครับ cri rate 50 cri damage 200 ผลรวมคืออะไร 20,000 นะครับ แน่นอนว่าถ้าใครคุณขยับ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 มา ตัวเลขที่มากที่สุดก็คือด้านล่างสุดเลยนะครับ ก็คือ cri rate 100 กับ cri damage 150 นะครับ แต่ว่ามันทำยากนะครับทำ cri rate ขึ้น100เนี่ยทำยาก ปกติก็จะทำอยู่ที่ประมาณ 70 นะครับ 60 70 75 ประมาณนี้นะครับ เพราะมันทำง่ายกว่า แล้วก็ cri damage ก็จะประมาณนี้ครับ มันก็จะเป็นอะไรที่ เยอะอยู่นะครับ ก็เยอะจาก 50 กับ 200 อยู่ราวๆ 10%นะครับ 10% 15%นะ นั่นแหละครับ ดังนั้น เวลาถ้าเกิดว่าดูตามตารางนี้แล้วเนี่ย มันก็จะมีวิธีคิดแบบง่ายๆนะครับ วิธีคิดง่ายๆก็คือให้นะครับ นะ ให้โจมตีไม่เปลี่ยน ให้โจมตีไม่เปลี่ยนนะ ให้โจมตีไม่เปลี่ยน cri เท่าไหร่นะครับ cri x นะครับ แล้วก็ cri damage เป็น y มา ถ้าโจมตีไม่เปลี่ยน เวลาคุณบิวมาเนี่ย cri x กับ cri damage y เอา x คูณกับ y นะครับ ได้ค่าที่ 1 ได้ค่าที่ 1 มา แล้วคุณก็มี cri กับ damage cri กับ cri damage ที่คุณ test ที่คุณบิวมาอีกนะครับ คุณก็เอา cri ใหม่กับ cri damage ใหม่เป็น x กับ y แล้วคูณกันมา แล้วก็ได้ค่าที่ 2 ค่าไหนมากกว่าเลือกค่านั้นครับ นี่คือวิธีคิดแบบง่ายๆเลย จับ critical rate คูณกับ critical damage ค่าไหนมากกว่าเลือกค่านั้นนะครับ แต่ว่านะ นี่คือ เรื่องราวของเชิงสถิตินะครับ แต่ว่าในเชิงของความรู้สึกเนี่ย มันก็อีกเรื่องหนึ่งบางคนรู้สึกว่า cri 40 พอแล้วนะครับ พอใจแล้วก็เล่นเล่นไปเถอะครับ ไม่ต้องสนใจไอ้ตารางสถิตินี้หรอก เพราะว่าความพึงพอใจของเรามันอยู่ที่ตัวเราเล่นเองนะครับ ใครก็ว่าเราไม่ได้ บางคนชอบ Critical Rate 100 ไม่ถึง 100 ฉันไม่อยากเล่น คุณก็ทำ100ไปเถอะครับ Critical Damage คุณจะได้ 50 ก็ช่างมันนะครับแต่ส่วนของผมก็มีเหมือนกัน ผมชอบประมาณ 70ถ้าถึง 70 แล้วผมพอใจแล้วนะครับ ผมก็ไม่ทำต่อแล้ว ทั้งที่รู้ว่า ถ้าเกิดว่าผมทำ150 กับ 95 มันดีกว่านะ มันก็ไม่ทำหรอกครับ นั่นแหละครับคือเหตุผล งั้นก็คิดว่า น่าจะนะครับ น่าจะคลายความสงสัยของหลายๆคนนะว่าเท่าไหร่ดีนะครับ ส่วนผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เติมเกมราคาถูกต้องที่ OverTopup ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลง โปรดติดต่อสอบถามได้ที่ Line หรือ Facebook โดยตรง